เอาเลยไหมครับ ผมจะคิดว่าน้องอยากฟังแล้วกันนะครับ
Kid, it's true, I'm not good at the one night stand, but I still need love, 'cause I'm just a man. This night never seemed to go to plan. I don't want you to leave, will you hold my hand? Who want you stay with me? 'Cause you are all I need. This in love is clear to see. Darling, stay with me. Why am I so emotional? No, it's not a good look and some self-control. Deep down I know it's never work, but you can live with me so it doesn't hurt. Who won't you stay with me? 'Cause you are all I need. This in love is clear to see. Darling, stay with me. Who won't you stay with me?
'Cause you are all I need. This in love is clear to see. Oh, darling, stay with me. Oh, won't you stay with me? 'Cause you are all I need. This in love is clear to see. Oh, darling, stay with me. Darling, stay with me.
ขอบคุณครับ อะไรนะเหมือนได้ยินเสียงว่าเอาอีก เอา งั้นพี่จะคิดว่าน้องๆอยากฟังอีกแล้วกันนะครับผม ดีเลยฮะ จ้ะ นะฮะวันนี้ก็ เอาหรือไม่เอาใช่ไหมตอนนี้พี่ว่ามีพี่ว่ามีสองกลุ่มเนี่ยกำลังกำลังกำลังประชุมกันอยู่ว่าเฮ้ยจะฟังต่อหรือเปล่า เอาแล้วกันนะฮะ เพราะว่าหลังๆผมเริ่มสะกดคำว่าไม่ไม่ค่อยได้ครับผม ก็ วันนี้ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าดีใจมากๆนะฮะได้มา Yamaha Thailand Music Festival เคยร่วมงานกับ Yamaha มาแล้ว ครับผม นะฮะนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้ร่วมงานกับ Yamaha ก็ ตื่นเต้น มากๆนะครับผมก็ ระหว่างนั่งรอเนี่ยผมก็เห็นน้องๆหลายๆคนเขาก็ประกวดกันนะฮะ ผมนี่นั่งอ้าปากค้างเลยเพราะน้องๆแต่ละคนนี่เก่งกันมากๆนะฮะ ก็ งั้นเดี๋ยวเราจะโฟกัสมาอยู่ตรงนี้นะครับผมปล่อยตรงนั้นให้น้องๆได้เล่นก่อนเดินออกเลยเหรอ อ๋อน้องเขาไปเตรียมตัว น้องเขาไม่ได้ไม่อยากฟังนะน้องเขาอยากฟังมากหลายๆคนนี่ถึงกับร้องไห้เลยแต่ต้องไปเตรียมตัวแล้ว บ๊ายบายนะครับโชคดีนะฮะน้องๆก็ ในนี้มีใครเป็นผู้ปกครองน้องๆบ้างครับผม นะฮะผมเชื่อได้ว่าผู้ปกครองก็ตื่นเต้นไม่แพ้น้องๆแน่นอนวันนี้นะครับผมก็อีกไม่นานอีกไม่กี่อึดใจเราก็จะรู้กันแล้วนะครับ ตื่นเต้นเหมือนกันทั้งของน้องๆด้วยทั้งของผมเองที่กำลังจะเล่นต่อจากนี้ด้วย เดี๋ยวไปฟังกัน